นะคนที่ทำงานอยู่ในรัฐบาลหรือหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาทำงานอย่างแข็งขันครับเขาก็เลยจะจัดอันดับน้องพีนคุณผู้ชมก็คือจะจัดอันดับเขาเรียกว่ารางวัลเลิศรัฐครับ
ค่ะ โอ
ค่ะ
เป็นรางวัลที่ให้กับหน่วยงานของราชการเนี่ยที่เขาทำงานแก้ไขปัญหา
้ อืม
วางแผนเนี่ยในแต่ละปีผลสำเร็จที่ดีเนี่ยก็จะถูกมอบรางวัลเป็นรางวัล
ค่ะ
อืม
เลิศรัฐครับทีนี้เขาจะแบ่งเป็น3อัน3รางวัล3ประเภทคุณผู้ชมขอให้ความรู้นิดหนึ่ง1ครับรางวัลประเภทรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ2รางวัลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมและ3รางวัลบริการภาครัฐครับซึ่งวันนี้ครับทางสถาบันวิจัยและพัฒนาที่สูงนั้นเขาได้รางวัล Best of the Best ครับไปร่วมแส้ดงความยินดีกันหน่อยครับ
โอ
มาดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับเพราะอะไรครับเพราะในแต่ละครั้งที่มันเกิดเรื่องอะไรก็ตาม
ค่ะ
มันก็ต้องมีการแก้ปัญหา
อืม
นี่คือผลงานที่ได้รางวัล
ค่ะ
Best of the Best นะครับพร้อมทั้งกวาดรางวัลอีก5รางวัลรวมแล้วได้ไป6รางวัลสำหรับสวพสนะครับของปี 2568 ก็สะท้อนถึงมาตรฐานการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนและการบริหารจัดการที่เป็นเลิศนะครับจุดเริ่มต้นความสำเร็จนี้ที่ทำให้หน่วยงานได้รับรางวัลเลิศรัฐสาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม Best of the Best ประจำปี 2568 จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือสำนักงานกพร.นั่นเองครับ
โครงการดังกล่าวค่ะเริ่มต้นมาจากชุมชนบ้านแม่วากนะคะอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งลดการเผาและฝุ่นควัน PM 2.5 และคลี่คลายความยากจนในพื้นที่ต่อมาได้รับการขยายผลนะคะร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำและหน่วยงานทุกภาคส่วนค่ะจนสามารถพัฒนาแหล่งน้ำและระบบการกระจายน้ำกว่า 1,108 แห่งครอบคลุมชุมชนนะคะมากถึง 458 ชุมชนทำให้พื้นที่ชุมชนกว่า 12,225 ครัวเรือนเข้าถึงน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรรวมพื้นที่กว่า 32,653 ไร่ด้วยกันก่อให้เกิดรายได้กว่า 82.67 ล้านบาทค่ะควบคู่กับการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำมากกว่า 1.5 ล้านไร่ผลงานนี้จึงเป็นต้นแบบที่สะท้อนถึงการพัฒนาที่เกิดผลจริงและทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงค่ะ
ก็ขอให้พวกเรานะครับได้น้อมนำ แนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10เนี่ย ไป ประยุกต์ใช้นะครับในการดำเนินงานในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึงเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเมื่อทุกคนทำได้นะครับพี่น้องประชาชนทุกคนก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีครอบครัวที่เป็นสุข สิ่งแวดล้อมก็จะได้รับการฟื้นฟูและพัฒนากลับคืนมาครับ
นอกจากรางวัลใหญ่ Best of the Best แล้วนะคะในปี 2568 นี้นะคะ
ครับ
สวพส ยังได้รับรางวัลเลิศรัฐอีก 5 รางวัล ได้แก่ 1 รางวัลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมระดับดีเด่น ประเภทเลื่องลือขยายผลค่ะ จากผลงานจากต้นสู่แก้ว ขยายความยั่งยืนตอบโจทย์พื้นที่ห่างไกล การส่งเสริมการปลูกกาแฟอาราบิก้าที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ช่วยสร้างรายได้แก่เกษตรกรและดูแลผืนป่าต้นน้ำไปพร้อมกันค่ะ 2 รางวัลบริการภาครัฐระดับดี ประเภทขับเคลื่อนเห็นผล ผลงานแก้ที่ปากได้ที่ป่าที่บ้านหนองเขียวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ช่วยให้ครัวเรือนชาวกะเหรี่ยงหลุดพ้นจากความยากจน ควบคู่กับการฟื้นฟูป่าในพื้นที่กว่า 19,950 ไร่ และลดจำนวนจุดความร้อนลงได้ภายในเวลาเพียง 2 ปีค่ะ และ 3 รางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐนะคะ PMQA 4.0 กับระดับพัฒนาจนเกิดผลนะคะ ซึ่งตอกย้ำถึงมาตรฐานการพัฒนาองค์กรที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
อืม
นอกจากนั้นยังมีประเภทที่ 4 นะคะก็คือรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐรายหมวดนะคะ
อืม
หมวดที่ 1 ก็คือด้านการนำองค์การและความรับผิดชอบต่อสังคม และ 5 รางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ รายหมวดหมวด 2 ด้านการวางแผนยุทธศาสตร์ และการสื่อสารนำไปสู่การปฏิบัติค่ะ
ความสำเร็จรวมทั้ง 6 รางวัลนี้ค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการทำงานของสวพส ที่มุ่งเน้นการใช้ข้อมูลงานวิจัยและเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ ร่วมกับการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ แก้ไขปัญหาชุมชนบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ทางด้านคุณภาพชีวิตและการรักษาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศด้วย ขออนุญาตนะคะ พูดถึงพื้นที่ชุมชนที่ได้รับรางวัลนะคะคุณผู้ชมคะโครงการนั้นก็เป็นชุมชนบ้านแม่ว่าค่ะอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อืม
ที่บอกกันไปว่ามีการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กนะคะบรรเทาปัญหาภัยแล้ง
ครับ
แล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
6 รางวัลไปเลยรางวัล
ใช่ค่ะ
อืม
เลิศรัฐแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นการให้แรงบันดาลใจนะกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะคะ
อืม
ให้สร้างผลงานที่เป็นเลิศต่อไปด้วยค่ะ
นะ ครับ
ค่ะ